สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม วันนี้มาปลูกซ่อมฝรั่งใบแดงผลแดงเนาะเป็นศรีสะเกษกับอโยธยาในแปลงใหม่ตรงเนี้ย เจอ พายุวิภาไปนะ
อืม
ตายเกลื่อนเลย คือต้น
อาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
แค่อยู่อาทิตย์หนึ่ง
เออไม่มีแดด มีแต่ฝนอยู่อาทิตย์กว่าแฉะทั้งแปลง แล้วก็เราไปตัดแต่งผิดจังหวะพอดี ต้นมันต้นมันโทรมอยู่แล้วเราไปตัดแต่งแล้วพอไม่มีแดด แล้วก็น้ำแฉะต้นมันก็เลยยุบไป วันนี้ก็เลยพามาซ่อมกันครับผม มามาดูวิธีปลูกวิธี เตรียมดิน จริงๆเตรียมดินไม่ได้มีอะไรมากเราปลูกไปแล้วเราค่อยเตรียมได้ในในวิธี พี อาร์ เอ็ม นะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยครับผมไปม่อนกำลังปลูกอยู่พอดี อันนี้เป็นต้นพันธุ์นะ ศรีสะเกษนะกิ่งตอนที่เรามาปลูก พี่ๆท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ทักแชท inbox ทำได้นะเนี่ย ติดลูกเลยนะศรีสะเกษมันดีอย่างหนึ่งคือมันติดลูกง่าย
เด็ดด้วยนะ
อ่ะ
เด็ดด้วยนะ
ก็เด็ดทิ้งนี่
มีลูกค้าแบบเสียดายเยอะมากเลยอะ
เออเอาไปปลูกใหม่ๆเนี่ยมันมีลูกอยู่ก็อย่าเพิ่งไปนี่มัน อย่าเพิ่งไปไว้มันเดี๋ยวชะงัก หลุมปลูกนะคือปลูกต้นอยากแนะนำว่าถ้าพื้นที่ใครเป็นที่ลุ่มอ่ะปลูกให้นูนขึ้นมาหน่อย
อืม
แต่ถ้าพื้นที่ slope เอียงอะไรพวกนี้ก็ตามอัตภาพเลยครับไม่ให้ไม่ให้น้ำขังที่โคนอะแล้วก็หลุมปลูกถ้าใครเตรียมก่อนได้ก็ดีนะคุมฟางห่มดินไว้ในในตำแหน่งที่เราจะปลูกอะแล้วก็ลดพวกน้ำหมักสักเจ็ดวัน แต่ถ้าน้ำหมักไม่ไม่ใช่ พี อาร์ เอ็ม นี่ก็นานหน่อยนะหมักดินหมักอะไรไว้หน่อย
อืม
ถ้า พี อาร์ เอ็ม ลดเจ็ดวันต่อเนื่องใส่อะมิโน แล้วก็สูตรแห้งสูตรเตรียมดินอะสูตรหนึ่งแล้วก็ราดด้วยอะมิโนกบด้วยฟางเจ็ดวันสิบห้าวันปลูกได้เลย
ดินดีแหละ
อืมอันนี้มันก็ซุยอยู่นะ
อืม
อันนี้ยังฟูอยู่เอาปลูกเลยแค่เอาหญ้าออกเฉย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็เคลียร์หญ้าออก
ๆอืม
บางส่วน
จอบน่ารักจังหรอ
อืมตรงนี้มันติดเงาอะไรสักอย่าง
แห้ง
เป็นก้อนเน่าๆนะ
รากไอ้นั่นแหละ รากแห้วหมูคือพี่ๆชอบถามว่ามันมันต้องขุดหลุมกว้างหลุมลึกเท่าไหร่ ที่นี่เอาแค่เนี่ยพอดีถุงอะเสร็จแล้วก็คลุมดินเนี่ย
เท่านี้แหละ ให้ลงไปแล้วก็เสมอพอดีนะ
อืมแต่ถ้าดินใครยังพื้นที่ใครยังไม่ได้เขาเรียกอะไรยังไม่ได้ปรับแปลงอะไรพวกเนี้ยก็จัดรูปแปลงให้เรียบร้อยครับส่วนเรื่องปลูกเนี่ยเราปลูกไปแล้วเรามาคุมที่หลังได้เรามาเรามาซุยเรามาฟื้นดินที่หลังได้เนี่ยเอาแค่พอดีถุงไม่ต้องอะไรมากอะแล้วก็อย่าอย่าให้เป็นแอ่งอะที่นี่พอฝนตกเยอะๆมันก็แฉะมัน
อีกนิดนึง
อืม หลักในการปลูกฝรั่งมีพี่ๆชอบถามเนาะคือฝรั่งต้องการแดดจัดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มวันแต่ถ้าใบแดงผลแดงเนี่ย ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากใบเขียวสักเท่าไหร่นะแต่มีปัญหาหนึ่งคือเขาไม่ชอบแฉะ บางคนชอบถามว่า อ๋อรดน้ำเช้าเย็นไหมช่วงปลูกใหม่ทีเนี้ยรดวันแรกอะชื้นๆ แฉะๆให้ดินมันจับอย่างเดียวเลยที่เหลือเราสังเกตความชื้นหน้าดิน เวลาดูความชื้นหน้าดินอะเวลาเราห่มฟางใช่ไหมเอานิ้วจิ้มจิ้มไป <laughs> จิ้มไปสักข้อนิ้วหนึ่งอะ เนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่พอแค่นี้ได้แล้ว
อืม
พอดีถุงเลย ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายครับ ฉีกถุงออก ก็ดีเหมือนกันนะมารีเมคคลิปเก่าๆ ที่แบบสอนปลูกไปนานตั้งแต่สมัยเริ่มปลูก
เพราะมีพี่ๆก็ถามมากันเรื่อยๆ
อืม เนี่ยแค่นี้ครับ แล้วก็กบให้มันปูนมันนิดนึงเพราะที่นี่น้ำน้ำค่อนข้างถึง อย่าปลูกให้มันเป็นหลุมมาเวลา อ่าแล้วก็กดให้แน่นจริงๆเอาเท้าเหยียบนิดนึงให้มันจับดินง่ายๆ เรารดน้ำตามแต่ที่สำคัญเลยคือคุมฟางห่มดินจะขาด
อืมเรียบร้อย
บอกว่าคุมฟางห่มดินจะขาดนะแต่แปลงนี้
พอพอขาดเนี่ย
<laughs> เพราะขาดเนี่ยมันถึงได้เป็นแบบนี้ นะครับเอาเท้ากดนิดนึง แล้วก็มีพี่ๆถามว่าลงปงปลูกไปแล้วใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่
อืม
ยี่สิบวันน่ะจริงๆแล้วให้เขาแตกยอดก่อนน่ะ ให้แตกยอดแล้วก็ใบเพสลากนิดนึง
ใบเพียสลักคืออะไรครับ
ใบเพสลากก็คือใบใบใบสาวอ่ะคือใบไม่ใช่ใบใหม่อ่อนแบบ
ใบกลางๆ
อ่าใบกลางๆให้แตกสักสองสามคู่ใบก็ได้ สักสามคู่ใบแล้วค่อยเริ่มให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยครั้งแรกก็ใส่น้อยๆครับ แต่ถ้าปุ๋ยหมักที่หมักมาแล้วนะก็ใส่เยอะได้ก็โรยไปบนฟางเลย แต่ถ้าปุ๋ยเคมีนะ สูตรที่ใช้ก็ ยี่สิบเก้า เก้าเก้า ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด
เห็นตัวหน้าหน่อย
เอ่อเน้นตัวหน้าแล้วก็เน้นใส่ตัวหน้าไปประมาณ ปกติเราจะใส่สิบห้าวันครั้งใส่ตัวหน้าไปสี่รอบอ่ะ
อ่าอย่างเงี้ยใส่ อะไรอะ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สี่หกศูนย์ศูนย์ได้ไหม
อืมโดดไป
มันไม่ดีครับ
อ่าไนโตรเจนเราไปเน้นไนโตรเจนอย่างเดียวก็ไม่ดีนะ ไปเน้นไนโตรเจนอย่างเดียวพืชมันอวบน้ำแล้วมันล่อแมลง
ไม่ เลือกกินได้แค่อย่างเดียว
อ่าคือต้นไม้มันต้องการธาตุอาหารตั้ง สิบหกสิบเจ็ดชนิด
อืม
พี่บุ๋มโทรมา นะ คือเราก็จะให้อ่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดยี่เก้าเก้าเก้าอะไรพวกเนี้ย สลับ สักสี่รอบอะ สี่รอบเสร็จแล้วก็สลับเสมอ หลังจากนั้นพอเขาเริ่มตั้งตัวได้อะ สองเดือนสามเดือนก็ ยี่สิบเก้าเก้าเก้าสลับเสมอก็ได้ครับ เน้นบำรุงต้นหน่อย ยาวๆไปเลยสักประมาณ หกถึงแปด เดือนนะ ถ้าต้นเริ่มฟูเริ่มโอเคแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาใส่ เปลี่ยนจาก ยี่สิบเก้า เก้าเก้า เป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สลับเสมอก็ได้ครับ สักสองเที่ยวแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง ก็จะได้ผลผลิตรุ่นต่อไป นะครับ ดินที่นี่ตัดหญ้าอย่างเดียว ฟูแบบ
เม็ดเป็นเม็ดกลม
อืม
ทั้งนั้นเลย
ตัดหญ้าคุมไม่ใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมีก็ใช้น้อยครับ ตอนตอนหลังนี่เรามาใส่เป็นสูตรสี่เนาะ เป็น ระบบ fertigate อะ
ใช้เสริม
ใส่ปุ๋ยไปกับระบบน้ำก็ประหยัดต้นทุนเรื่องปุ๋ย แล้วก็ พืชได้รับเต็มๆมากกว่า แต่ต้องมีอินทรีย์วัตถุในดินนะ เนี่ยเนาะก็ประมาณนี้ครับ ปลูกไม่ได้ยากอะไร แค่นี้แหละ วิธีการดูแลถ้างงตรงไหนพี่ๆก็สอบถามเพิ่มเติมมันเข้ามาได้ ไม่ได้แบบ คือจริงๆอะต้องทำไปแทบจะ ทุกแบบไงไส้เดือน
อืมไส้เดือนร้อง
อืม
เกือบโดนไม่โดน
ตัวยาวเหยียดเลย
ขอโทษเพื่อน
โอ้ตัวยังยาว แปลงฝรั่งแตงโมพ่อบอกว่าตัวเหมือนไอ้เพี้ยน ตัวอย่างก็งูตัวเท่านิ้วก้อยไส้เดือน
ไม่มีใครไปทำอะไรมัน
อืม
ไม่มีใครไปยุ่ง
นี่ครับ วิธีปลูกก็เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช เดี๋ยวพืชเขาเลี้ยงเราเอง สำคัญเลยที่ปลูกแล้วไม่ค่อยโตคือไม่มีอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ โตแบบผิดธรรมชาติอะใส่ปุ๋ยเร่งอย่างเดียวก็ไม่โอเคนะ
แต่ แต่ที่อยากเน้นอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องน้ำนี่แหละ
อืม อย่า
คือเข้าใจผิดกันเยอะแบบอัดอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นใบเขียวถ้าใบแดงมันก็ ตายเร็วหน่อยใบเขียวก็ก็เป็นเหมือนกัน
น้ำเนี่ยนอกจากเรื่องที่ทำให้รากไม่เดินแล้วอะพอมันลดเยอะๆใช่ไหมออกซิเจนมันไม่ลงดิน อ่าทำให้รากไม่เดิน แล้วก็ให้น้ำเยอะๆรสชาติไม่ดีครับ มันละลายปุ๋ยทิ้งหมด พอมันละลายปุ๋ยทิ้งหมดมันมันก็เลยออกจืดอะลองสังเกตดูนะฝรั่งที่ปลูกตามร่องสวนนะที่น้ำแบบน้ำถึงจัดๆอะ รสชาติจะไม่ค่อยเท่าไหร่
มีน้ำตลอดเวลา
อืมมีน้ำตลอดเวลาเผื่อน้ำเกินไป คือพื้นที่ในการปลูกอ่าไม้ผลน่ะอาจารย์บอกว่ากันดารแต่มีแหล่งน้ำรสชาติจะดี คือเรา control ปริมาณน้ำได้ไม่ได้ให้น้ำมันเยอะจนเกินไป
ธาตุอาหารนั้นให้รากดูดซึมได้เต็มที่
อืม แล้วดินแฉะนานๆเนี่ยมันนำพาเชื้อโรค
อืม
อ่าจุลินทรีย์ตัวดีส่วนใหญ่มันจะใช้ออกซิเจน
เชื้อโรคชอบ
พอเวลาเราลดน้ำแบบ ชุ่มๆฉ่ำๆเกินออกซิเจนมันไม่ลงดิน ทีเนี้ยเชื้อราโรคพืชก็จะตามมาแล้ว จริงๆก็ control เรื่องน้ำที่นี่ จะบอกว่าสิบห้า สิบห้านาทีต่อวันก็ไม่เชิงอ่ะ
แล้วแต่
เออถ้ามันยังชื้นอยู่ก็ไม่ลดนะ
ใช่
ถ้ามันชื้นยังแค่หมั่นสังเกตดูครับ
เดิน
อืม เข้าแปลงบ่อยๆต้นไม้งาม มันจะเห็นว่าไอ้ต้นนี้ไม่งามเพราะว่ากูไม่เคยเข้ามาดูมันเลยอะไรเงี้ย บางคนส่งรูปมาทำไมไม่โต โอ้โห สภาพแปลง รดน้ำอย่างเดียวรดน้ำจนแบบชุ่ม อ่ะ ปลูกอีกทีนึง เดี๋ยวปิดคลิปแล้ว
ต้องรีบปิดคลิปแล้ว
อืม ไอ้ตัวยุ่งมา
ปวดมา
เนี่ย อ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็แค่นี้ครับ หันหน้า ต้องหันหน้าตะวันออกตะวันตกไหม ไม่จำเป็น เดี๋ยวไม้เขานี่เอง ถ้าไม้เลี้ยงแดดมาแล้ว ไม่ ไม่จำเป็น เนี่ย แค่นี้
เฮียช่วยหน่อย
อ่า แล้วก็เหยียบนิดนึง รดน้ำครั้งแรกก็รดให้แฉะหน่อย เพื่อให้ดินเขาจับ เพราะว่ามันยังไม่มีความชื้น
ติดสเนลมาสเนลมาเดินเล่น
เนี่ยเนาะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับนะครับ วิธีการปลูกการดูแลฝรั่งก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเย็นอะไร แค่หมั่นดูแล แล้วก็เติมปุ๋ย เติมอินทรีย์วัตถุ ตามรอบอะครับ ที่นี่ก็จะมีตารางเวลาในการทำงาน อาจารย์พุธศุกร์อะไรเงี้ย ทำอะไรบ้าง เพราะว่าแปลงเราค่อนข้างใหญ่หน่อย เนี่ยเนาะ ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ ถ้าชอบสาระเกษตรดีๆ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้องด้วย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม